สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับทีมงานกุ้งจอมซิ่งนะครับ วันนี้ได้มาเลี้ยงอาหารเด็กและขนมครับ มีข้าวสาร ไอติม ลูกชิ้นนะครับ อีกมากมายนะครับ วันนี้เรามาอยู่โรงเรียนบ้านหินกองนะครับ เขตอำเภอประโคนชัยนะครับ ก่อนขึ้นเขาไปฝั่งบ้านตะปิกนะครับ จะมีทีมงานรถเก่านะครับ ของช่างเทิดช่างทูลแล้วก็อีกหลาย ๆ สายนะครับ มาช่วย วันนี้มีพิเศษนะครับ แจกน้ำและอุปกรณ์การกีฬานะครับ ให้กับนักเรียน เดี๋ยวเราจะไปดูนักเรียนนะครับ เอานักเรียนคนนี้ไม่กินข้าวอ่ะนักเรียนคนเนี้ยตั้งแต่ไอติมลูกชิ้นอ่ะ นี่มาดูน้องๆกินข้าวนะ อร่อยไหมครับ อร่อยไหมบูตอนนี้พี่รุธแจกน้ำนะครับ ให้กับน้องๆครับ กับพี่เสือ ขอได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ไม่กลัวไม่อิ่ม
เอาไปครับก็20 บาทครับ
20 20คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากไว้คลิปต่อไปนะครับโปรดติดตามช่องถ่ายเล่นๆและเพจถ่ายเล่นๆนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ